ฟักอยู่พุ่นน่ะเพิ่นยังหมอบอยู่พุ่น พุ่นน่ะ เราพิถีพิถันนำไก่เราหลาย ฟักอยู่พุ่นน่ะเพิ่นยังหมอบอยู่พุ่น พุ่นน่ะ เราพิถีพิถันนำไก่เราหลาย เอ้ยมาหลายแท้ ไก่น้อยกำลังแตกยาวยาวอยู่หลายหลาย ป๊าด เล้าไก่ เทิงไก่น้อยเทิงหมาน้อย แตกหยาบหยาบเลย อันนี้เลี้ยงฮักเลี้ยงแพงคักๆนี่พุ่นน่ะ ผู้เพิ่นขี้ดื้อนั่นนั่นนั่น นั่นนี่นี่ผู้เพิ่นดื้อนี่
ขอบคุณ
เบิ่งเพิ่นอยู่ห้างเพิ่นก็มีพุ่นน่ะ ป๊าดเล้าไก่ เพิ่นยังพอครบเพาะละบัดนี้ ป๊าด พัน อันนี้เลี้ยงฮักเลี้ยงแพงคักๆนี่พุ่นน่ะ ผู้เพิ่นขี้ดื้อนั่นนั่นนั่น นั่นนี่นี่ผู้เพิ่นดื้อนี่
ขอบคุณ
อันนี้เลี้ยงฮักเลี้ยงแพงคักๆนี่พุ่นน่ะ ผู้เพิ่นขี้ดื้อนั่นนั่นนั่น นั่นนี่นี่ผู้เพิ่นดื้อนี่
ขอบคุณ
เบิ่งเพิ่นอยู่ห้างเพิ่นก็มีพุ่นน่ะ ป๊าดเล้าไก่ เพิ่นยัง มดแดงดับย้อนนก ว่าซ่าน พอครบเพาะละบัดนี้ ป๊าด พันอ่อนมาสอนสอนบักม่วง เป็นกองกองอยู่นี่ ต้นนี้แหละว่าสิเลี้ยงมดแดง ไปเบิ่งก็ได้ โอ้ก่อนสิเบิ่งไก่ มาเบิ่งบักม่วงพันน้อยนี่เนี่ยป๊าด โอ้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  มดแดงดับย้อนนก ว่าซ่าน พอครบเพาะละบัดนี้ ป๊าด พันอ่อนมาสอนสอนบักม่วง เป็นกองกองอยู่นี่ ต้นนี้แหละว่าสิเลี้ยงมดแดง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแม่ ป้าด เจ็ดแปดแม่ <laughs> ฟักอยู่พุ่นน่ะเพิ่นยังหมอบอยู่พุ่น พุ่นน่ะ ป๊าดเราพิถีพิถันนำไก่เราหลาย อ่อนมาสอนสอนบักม่วง เป็นกองกองอยู่นี่ ต้นนี้แหละว่าสิเลี้ยงมดแดง
มานี่
ถุงปูนพะนะ
มาพี่
เอ้ยถุงปูน เผลอพริบตาเดียว อาทิตย์ก่อนนี่ยังอั่นเป็นไห้เป็นไห้อยู่ใกล้สิพอเผลอพริบตาเดียว อาทิตย์ก่อนนี่ยังอั่นเป็นไห้เป็นไห้อยู่ใกล้สิพอเบิ่งเพิ่นอยู่ห้างเพิ่นก็มีพุ่นน่ะปาดเล้าไก่เพิ่นยังมดแดงดับย้อนนกว่าซ่านเบิ่งไก่แลนวนพ่อใหญ่พุ่นน่ะโทษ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 ปาดโทษปาดโทษข่อยบ่เบิ่งน้ำมันจักเทื่อหรอกค่ะพี่น้อง นานแล้วค่อยไม่เจอข่อยบ่ได้หัวส้มหัวซ่าพ่อใหญ่ท่านพ่อพ่อใหญ่เราหักของเรากระดอกกระเดียฟักอยู่พุ่นน่ะเพิ่นยังหมอบอยู่พุ่นพุ่นน่ะป๊าดเราพิถีพิถันน้ำไก่เราหลายไก่พ่อใหญ่โพดโพอีหลีเด้ไก่น่ะหูจักความคักเนาะพอแต่คนมาแตกบึ้มลัดกันเลยมดแดงดับย้อนนกว่าซ่านเอ้ยมาหลายแท้ไก่น้อยกำลังแตกยาวยาวอยู่หลายหลายปาดเล่าไก่ห่วงเขากันพุ่นน่ะปาดตอนซ่อนมาเบิ่งไก่บัดนี้ท่านพ่อพ่อใหญ่เราอยากเลี้ยงขอยบ่เห็นจักเทื่อได้นี่เด้อทางหลังบ้านอันนี้เลี้ยงฮักเลี้ยงแพงคักๆนี่พุ่นน่ะ ผู้เพิ่นขี้ดื้อนั่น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 นี่นี่ผู้เพิ่นดื้อนี่
ขอบคุณ
<laughs> สะอ่อนบักม่วง <laughs> เผลอแป๊บเดียวใกล้สิครบพอแล้วทำนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะเผลอพริบตาเดียว อาทิตย์ก่อนนี่ยังอั่นเป็นไห้เป็นไห้อยู่ใกล้สิปั่นมันเห็นไหมโพดโพดเนาะดูมันจักแม่ล่ะนี่ฟักอยู่พุ่นน่ะเพิ่นยังหมอบอยู่พุ่นพุ่นน่ะป๊าดเราพิถีพิถันน้ำไก่เราหลายป๊าดโพดโพดเห็นเนาะเอาว่ากันไปฮักไผฮักมันสอนยังบ่สอนครบพอละบัดนี้ป๊าดพันป๊าดมันหลายคักปานนั้นน่ะบ่เห็นน้ำจักเทื่อ <laughs> สะอ่อนบักม่วง <laughs> เผลอแป๊บเดียวใกล้สิครบพอแล้วทำนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะเบิ่งเพิ่นอยู่ห้างเพิ่นก็มีพุ่นน่ะป๊าดเล้าไก่ เพิ่นยัง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแม่ ป้าด เจ็ดแปดแม่ <laughs> เบิ่งไก่แลนวนพ่อใหญ่พุ่น โทษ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  ปาดโทษปาดโทษ ไปบ่เบิ่งน้ำมันจักเทื่อหรอกค่ะพี่น้อง เบิ่งพุ่นอยู่ห้างพุ่นก็มีพุ่นอ่ะ ปาดเล้าไก่ เพิ่นยังปาด โพดโพดเห็นเนาะ เอาบ้ากันไป ฮักไผฮักมัน สอนยังบ่สอน อันนี้เลี้ยงฮักเลี้ยงแพงคักๆพุ่นน่ะ ผู้เพิ่นขี้ดื้อนั่นนั่นนั่น นั่นนี่นี่ผู้เพิ่นดื้อ
ขอบคุณ
ครับจากเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย ไปฉาบปูนมามาเบิ่ง โพดโพ จักน้องหมาน้องไก่พี่น้องเอ้ย อันนี้เลี้ยงฮักเลี้ยงแพงคักๆพุ่นน่ะ ผู้เพิ่นขี้ดื้อนั่นนั่นนั่น นั่นนี่นี่ผู้เพิ่นดื้อ
ขอบคุณ มานี่
ถุงปูนพะนะ
มาพี่
เอ้ยถุงปูนเอ้ยมาหลายแท้ ไก่น้อยกำลังแตกยาวยาวอยู่หลายหลาย ปาด เล่ากันหยังก็นี่ อืม ก่อนจะไปเบิ่งไก่ เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง ทั้งไก่น้อยทั้งหมาน้อย แตกหยาบหยาบเลย ปิดประตูลัดทางนี้ก่อน เอาไม้ค้ำไว้ก่อน บ้าไปเบิ่งห้างไข่พ่อใหญ่ก่อน เผลอพริบตาเดียว อาทิตย์ก่อนนี่ยังอัน เป็นไห้เป็นไห้อยู่ ใกล้สิพอไปเบิ่งก็ได้ โอ้ก่อนสิเบิ่งไก่ มาเบิ่งมะม่วงพันธุ์น้อยนี่เนี่ยป๊าด โอ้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  มดแดงดับย้อนนก ว่าซาน ปิดประตูลัดทางนี้ก่อน เอาไม้ค้ำไว้ก่อน บ้าไปเบิ่งห้างไข่พ่อใหญ่ก่อนกันมัน เห็นไหม โพดโพดเนาะ ดู มันจักแม่ละนี่ เบิ่งไก่แลนวนพ่อใหญ่พุ่น โทษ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  ปาดโทษปาดโทษ ไปบ่เบิ่งน้ำมันจักเทื่อหรอกค่ะพี่น้อง อันนี้เลี้ยงฮักเลี้ยงแพงคักๆพุ่นน่ะ ผู้เพิ่นขี้ดื้อนั่นนั่นนั่น นั่นนี่นี่ผู้เพิ่นดื้อ
ขอบคุณ มานี่
ถุงปูนพะนะ
มาพี่
เอ้ยถุงปูน บ่ปิดประตูไว้บ่ได้ เพิ่นห่วงไก่ห่วงหมาเพิ่นหลาย เอ้ยมาหลายแท้ ไก่น้อยกำลังแตกยาวยาวอยู่หลายหลาย ปาด เล่าไก่ มดแดงดับย้อนนก ว่าซาน เบิ่งเพิ่นอยู่ห้างเพิ่นก็มีพุ่นน่ะ ปาดเล้าไก่ เพิ่นยัง เบิ่งไก่แลนวนพ่อใหญ่พุ่นน่ะ โทษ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  ปาดโทษปาดโทษ ไปบ่เบิ่งน้ำมันจักเทื่อดอกค่ะพี่น้อง
มานี่
ถุงปูนพะนะ
มาพี่
เอ้ยถุงปูน